ช่วง Smart Travel สนับสนุนโดย Smattec Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
Smart Travel วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสถานที่ที่ได้ชื่อว่ามีความเป็นล้านนาอย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับซึมซับวิถีความเป็นล้านนาในแบบฉบับที่ไม่เหมือนที่ใด กับที่นี่สิริปันนา วิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปา เชียงใหม่ ประเทศไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ ชิวๆครับ นี่คุณอ้อมครับ
ค่ะ พี่อ้อมคะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเมื่อเข้ามานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นอายความเป็นล้านนาด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสิริปันนานะคะ
ค่ะ
เราเป็นล้านนาอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจำลองเอ่อสถานที่ของเราจำลองมาจากเวียงกุมกามเมืองหลวงในอดีตของล้านนา
อืม ค่ะ
จากลักษณะสถาปัตยกรรมแม้ว่าโคมไฟหรือว่า
อืม
รูปภาพนะคะ เราก็จะเป็นมีความเป็นล้านนา มีความเป็นภาคเหนือ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นรายละเอียดเล็กๆเนาะตามป้ายทางเดินน่ะก็จะเป็นตัวอักษรออกแนวล้านนาหน่อย
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะเรามีเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่
ค่ะและอยากทราบว่าที่นี่มีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ
ห้องพักทั้งหมดมี เจ็ดสิบสี่ ห้องค่ะแล้วก็ชนิดของห้องพักมีอยู่
อ๋อ
ห้า แบบ ห้า สไตล์นะคะ คือเริ่มต้นที่ห้อง Deluxe ลานา แล้วก็แกรนด์ดีลักซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอยัลลานาการ์เด้น
อืม
รอยัลลานาวิลล่า ที่นี่มีวิลล่าเป็นหลังๆด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ห้องสิริปันนาแกรนด์รอยัลลานาสวีท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีปันนาสปา
อืม
แล้วก็สปาของเราก็มีเอกลักษณ์ในการนวดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมีทุ่งนาด้วย
ทุ่งนา
อืม
ใช่ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังนี้มีบ้านเรือนไทย เพื่อที่ว่าเราจะได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของชาวเหนือนะคะ
อืม
งั้นพี่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องพักกันดีกว่านะครับชิวๆ
ค่ะ
อืม
สิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาถือว่าเป็นรีสอร์ทแห่งแรกในตัวเมืองเชียงใหม่ที่มีห้องพักในสไตล์วิลล่า และสิ่งที่สะดุดตาที่สุดของการมาที่นี่ คือการออกแบบในสไตล์ล้านนา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ใด พร้อมกับการสอดแทรกเรื่องราวความเชื่อในวิถีล้านนาเข้าไปในทุกรายละเอียดของการตกแต่งเลยครับ
แล้วณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าภูมิจักรวาลค่ะ
ภูมิจักรวาลคืออะไรครับ
ค่ะ คือว่าเรามีความเชื่อว่า จากสังเกตจากตรงพื้นนะคะ เราจะเห็นสรรพสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นมีปลา
อืม
มีต้นไม้ มีดอกไม้นะคะ
อืม
เรามีความเชื่อว่า ตรงภูมิจักรวาลเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งมีชีวิต แล้วถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนเห็นไหมคะว่าจะมีช่องรับแสง
อืม
อืม
เพื่อให้แสงจาก บนฟ้าแสงอาทิตย์นะคะสาดส่องลงมาตรงนี้ซึ่งเรามีความเชื่อว่าหากเรามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ครับ
แสงจะส่องตรงลงมาที่เรา แล้วก็จะได้รับพลังงานจาก พลังจากจักรวาลอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม
อืม เรียกว่าแสงส่องลงมาเรารับพลังจากจักรวาล
ใช่แล้ว
อื้อฮือเป็นไอเดียแล้วก็การออกแบบที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับสิริปันนา
อืม ใช่ ค่ะ ตรงนี้ยังสวยแล้วแล้วก็มีรายละเอียดที่ดีมากๆเลยงั้นแสดงว่าในห้องพักเนี่ยก็ต้องสวยมากขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องพักกันนะคะ
อืม
ค่ะ ห้องแรกที่พามาชมนะคะ ห้องนี้คือชื่อว่าห้อง Royal Lana Villa ค่ะ มีทั้งหมด สิบหก ห้องนะคะ สิบหก หลัง คือว่าจะตั้งอยู่ล้อมรอบสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ภายในห้องพักนะคะ
อืม
ก็จะเห็นว่าเราจะมีเตียง เตียงของเรากว้างถึง เจ็ด ฟุตนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็บนหัวเตียงก็จะมีรูปภาพที่สื่อถึงความเป็นล้านนา ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่มีลักษณะคือว่าเป็นภาพของชาวล้านนาเหมือนกันวิถีชีวิต
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเข้ามานี่สะดุดตามากเลยตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะตั่งหรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็น อ่า เป็นโซฟาเบดนะคะ
อ๋อ
คือเราจะจำลองมาจากตั่งของของชาวล้านนานะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืมครับ
อืมแต่ว่าพี่ป้องฟังดีๆนะจะได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกเล็กๆเลย
อืม
อืมครับ
ในห้องนี้นี่มีน้ำตกด้วยเหรอคะ
ค่ะ ส่วนในห้องน้ำค่ะ จะมี
อ๋อ
น้ำตกเล็กๆนะคะ เวลาแช่อ่างอาบน้ำก็จะฟังเสียงน้ำตกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
อื้อฮือได้เลยครับไปครับ
ค่ะ ห้อง นี้นะคะเห็นไหมคะเราเข้ามาก็จะกว้างขวางเหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะคะห้อง Luxury Lanna Garden เนี่ยก็จะมีลักษณะการแต่งที่แตกต่างออกไปอีกนิดหน่อยแต่ยังคงความเป็นล้านนาอยู่ค่ะ
อืมก็จะเห็นจากตรงนี้นะครับ ห้องเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโคมไฟเหมือนล้านนาห้อยลงมา แล้วก็จะมีรูปภาพ แต่ว่าห้องนี้จะเป็นการงานแกะสลักเป็นไม้งานแกะของไม้คือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของชาวล้านนานั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้าง Royal Lanna Villa เนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้านหน้าถูกไหมคะ แต่ห้องนี้มีสวนเล็กๆอยู่ตรงนี้ไว้นั่งผ่อนคลายนั่งเล่น
จะเห็นได้ว่าพอเราเข้ามาในห้องนี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ มีแยกระหว่างห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นมุมครัวเล็กๆด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนห้องนอนเนี่ยจะถัดจากห้องนี้ไปนะคะ แล้วก็ถัดจากห้องนอนก็จะมีสวนส่วนตัว ซึ่งใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งตรงสวนส่วนตัวเนี่ยจะมีอ่างจากุชิ
ค่ะ
outdoor ด้วย ไว้นอนแช่อย่างเป็นส่วนตัวเลยค่ะ
อืมครับ ก็บรรยากาศในภายในห้องนี้ก็ตกแต่งสไตล์ล้านนานะครับจะเห็นว่ามีรูปภาพนะครับ แล้วก็จะมีการงานแกะสลักไม้นะครับ แต่ที่สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งครับ คือโคมไฟครับ
ค่ะคือโคมไฟเนี่ยค่ะจะเป็นการผสมผสานระหว่างล้านนาแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นจีนด้วยนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราทำการค้ากับเมืองจีนด้วยเพราะฉะนั้นเราจะได้รับอิทธิพลบางอย่างค่ะมาจากจีนแล้วก็เอามาผสมผสานกันซึ่งโคมไฟลักษณะนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ
โอ้ อืม
อืม
ค่ะหลังจากที่เราชมห้องพักเสร็จแล้วนะคะพี่อ้อมทางสิริปนามีกิจกรรมอะไรให้เราคะ
ค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่านอกจากบริการห้องพักห้องอาหารแล้วนะคะทางโรงแรมยังมีกิจกรรมดำนาให้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวนากันซึ่งทางโรงแรมนะคะมีทุ่งนาอยู่ทางโซนด้านหลังค่ะเราไปกันเลยไหมคะ
อืม ค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับกิจกรรมสุดพิเศษที่ทางสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาจัดเตรียมไว้ให้ช่วงหน้าครับ